สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ สายใหม่สายบ้านไผ่ ถึงจังหวัดนครพนมครับถึงสะพานมิตรภาพ3นั่นแหละครับจังหวัด นครพนมครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ครั้งสุดท้ายคือได้ปีหนึ่งพอดีแหละครับเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พาพี่น้องมาเบิ่ง ตอนนั้นอาคารเพิ่นยังบ่ทันได้ ขึ้นตั้งเสาตั้ง ยังบ่ทันได้ครับยังเป็น เสาเข็มอยู่ ช่วงปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ความคืบหน้าของการสร้างอาคาร ผู้โดยสารอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับ เพิ่นก็ คืบหน้าไปได้หลายแล้วครับ ส่วนมากการสร้างสถานีต่างๆก็อยู่ใน เกณฑ์นี้แหละครับ ก็สร้างอาคารขึ้นมา หลายที่ครับบ่ว่าจะเป็น ป้ายหยุดรถไฟ ต่างๆสถานีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับที่ไปเห็นมากก็ได้ก็สินำมาเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆนะครับนี่คือสถานีหนองพอกครับ เป็น อยู่ในโครงการ สัญญาที่2ที่1ครับสัญญาที่1สัญญาที่2ก็จาก หนองพอกเนี่ยครับไปถึงสะพานมิตรภาพ3จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงก็คือระยะทางจากบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพ3นี่ระยะทาง355กิโลเมตรนะครับ355กิโลเมตร ที่เห็นนั่นก็คือกองดินกองหินจะว่างล่างนะครับเพิ่นเอามาไว้แล้วหินว่างล่างจะเป็นหินบาลาด มีความ กว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 นิ้วครับ 1.5 นิ้ว เป็นหินขนาดใหญ่ครับ มีเสาตอม่อขึ้นหลายครับตรงจะทำเป็น ว่างล่างนะครับในที่ ตรงนี้ครับนี่ จะเป็นที่ เป็นเสา ตอม่อ เพิ่นที่เฮ็ดเป็นว่างล่างในช่วงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างรอบๆเบิ่งครับ อันนี้ใส่หม่องใส่งานหม่องเพิ่นที่พักเฮ็ดงานเนาะครับนี่ตรงนี้ สถานีหนองพอกครับ โครงการนี้เพิ่นก็ ขยายเวลาแหละครับไปอีกปีหนึ่ง จะแล้วเสร็จปี 2571 พุ่นนะครับ ขยายสัญญาไปอีกปีหนึ่ง หลังจากที่มีปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเบ้นคืน ที่ดิน อุปสรรค หลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความล่าช้าเข้าไป การส่งมอบของทางของ การรถไฟ ให้ผู้รับเหมาก่อสร้างล่าช้าก็เลยจำเป็นก็ต้องขยายเวลาครับ หนึ่งด้วย นี่นะครับด้านล่างของ ตรงนี้จะเป็นอาคารที่พักของ เจ้าหน้าที่ผู้เป็นประจำอยู่ในสถานีครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ที่ สวยงามโอโถงเป็นสองชั้นครับ ก็สีสวยงามอยู่หลงระเบิง นะครับ มีหลายอาคารอยู่ครับ 4-5 อาคารเนี่ยมองไปนู้นทั้งหมดก็ทางเส้นจะไปอำเภอเลิงนกทาครับ จุดสิ้นสุดอยู่นี่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นโครงการที่2สัญญาที่2ครับ สัญญาที่1สิ้นสุดตรงนี้ก็สัญญาที่2ก็เริ่มจากตรงปลายจุดสุดพุ่นละครับ ก็ จะเป็นสัญญาที่2เฮ็ดต่อไปขึ้นไปอำเภอเลิงนกทาละเริ่มเลิงนกทา นิคมคำสร้อยมุกดาหาร นครพนม สิ้นสุดอยู่สะพานมิตรภาพ3ครับล่อเชื่อมต่อกับทางประเทศลาวนั่นนะครับ เชื่อมต่ออินโดจีนครับ รถไฟจากประเทศจีนมาข้ามมาลาวก็สิมาบรรจบกันตรงนี้ แต่ว่าทางนั้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้จักครับ เส้นทางประเทศลาวประเทศจีนมาแต่ว่าของเฮา ช่วงสัญญาที่2ก็ ความคืบหน้าก็ยังบ่ทันถึงสัญญาที่1นะครับ สภาพโดยรวมกับพาพี่น้องเบิ่งอันนี้แหละครับให้เห็นไปนำกันนี่แหละครับ ข้อมูลอหย่างต่างๆกะ ยังบ่ทันสมบูรณ์ดีหรอกครับที่นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟัง กะเบิ่งเอาบรรยากาศไปนำกันนี่แหละครับ ว่าเพิ่น ทำได้ฮอดไสแล้ว ตั้งเสาขึ้นมาตั้ง โครงหลังคาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยก็ ใกล้เคียงไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าตรง อาคารที่พักนี่เพิ่นบ่ทันขึ้นโครงหลังคาครับ แต่ว่าตรงสถานีนั่นอาคารสถานีนั่นขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ที่มองเห็นไกลๆนั่นคืออาคารสถานีครับ ขึ้นโครง หลังคาเสร็จเรียบร้อย ขึ้นไปนั่นก็ขึ้นไปทาง โพนทองครับนะ ขึ้นไปทางหลังเฮาพุ่นละ นี่ เห็นบรรยากาศนำกันครับ ตรงสถานีอาคารสถานีหนองพอก พาพี่น้องสำรวจเบิ่ง นี่แหละครับใกล้แล้วครับปี2570สัญญาเดิม เพิ่นว่าสิแล้ว2570วันที่22กุมภาพันธ์2570แต่ว่าขยายไปอีกปีหนึ่งครับ เป็น2571เสร็จเรียบร้อยส่วนสิเปิดใช้บริการกับ72 73เพิ่นก็บ่จักครับ ก็รอเบิ่งไปนำกันล่ะครับพี่น้องนี่ล่ะครับตัวอาคาร เพิ่นขึ้นโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อย ฝากกดติดตามช่องสถิตรถไฟไทยในเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ